ครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแพนด้าหาแซบนะครับวันนี้ เขาก็มาที่สนามยิงปืนคือเก่านะครับ อยู่ในกฎของความปลอดภัยนะครับ เวลาเราจะจับปืนทีไรเราต้อง เคลียร์กระสุนทุกครั้งนะครับ วันนี้เรามาลอง Derya MK12 นะครับ ซึ่ง มันเคยมีปัญหามันจะใช้ลูก ที่ไม่ใช่ลูกที่แรงๆไม่ได้นะครับ วันนี้เราเอา NRC มาใช้นะครับ ผมลองยิงกับเฮียคิดไปแล้วประมาณ 15 นัดไม่ติดนะครับ หลังจากที่เราเอากระดาษทรายขัด บ่อแก๊สนะครับ แล้วก็สปริง แล้วก็มาค้างสปริงตัวแมกกาซีนไว้ประมาณเดือนครึ่งนะครับ หลังจากที่มายิงคราวก่อนนะครับ คลิปก่อนแล้วก็เอาไปทำใหม่นะครับ แล้วก็ ดันสปริงนะครับ ตัดสปริงนิดนึงนะครับ เพื่อให้เวลามันถอยมาลูกจะได้ดีดออกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า NRC จะติดไหมนะครับ แต่ยิงไปแล้วไม่ติดนะครับวันนี้เราผมจะยิงให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ดีครับ พร้อมครับ ยิง เคลียร์ครับ ปืนปลอดภัยนะครับ สรุปว่าหลังจากที่เรา ทำแล้วนะครับ ไม่ติดนะครับ ใช้ได้นะครับ สูตรนี้นะครับ สำหรับใครที่ใช้เดย่ารถติดก็ ลองไปทำดูได้ครับ กับช่องแพนด้าแซบ YouTube ครับ ขอบคุณครับ